มันก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า บรรยากาศร่มเย็นเป็นสุขใจ แล้วก็มีเสื้อผ้ามือสอง มีอุปกรณ์ไอที มีร้านชาบู มี ครับ สวัสดีครับ พวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผม Jo Piya เข้าสู่สถานีวิทยุออนไลน์ของ Piya Channel Piya Channel ศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาวันนี้ผม Jo Piya มาดำเนินรายการ ในการคัดสรรเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ มาคุยกับพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่ผมนำเสนอในวันนี้เกี่ยวกับ เรื่องของกระแส เออถ้าพูดถึงกระแสเนาะ Clubhouse นี่มาแรงนะ ในส่วนของแบบว่าการตลาดต่างๆที่ธุรกิจแบบไหนที่โด่งดังที่สุดในกาลเวลานี้ หนึ่งในนั้นมี street food ด้วย ซึ่งธุรกิจ street food นะ บางทีมีการลงทุนก็มี บางทีไม่ลงทุนก็มี แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอใน street food ที่ที่หนึ่งซึ่งอยู่ในฝั่งธนนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือวันนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอ่ะ อยู่ในช่วงการทำงานอยู่ เดี๋ยวไปนัดลูกค้าเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันในหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ และในขณะนี้ครับผมอยู่ที่อาคารพาณิชย์อยู่แถวบางแคซอยสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเสนาช็อปซึ่ง เป็นอาคารพาณิชย์แบบเช่า ตอนเนี้ยกำลังรอนัดสำคัญในการพูดคุยกับลูกค้าในการเยี่ยมชมทรัพย์ในครั้งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราขอทำงานก่อน ในขณะนี้ครับ ตอนนี้ ได้คุยกับทางเจ้าของตึก แล้วก็ได้คุยกับ กับ เซลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไปขอตัวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงเย็นครับ ตอนนี้เราได้นอนพักแล้วก็ล้างเครื่องสำอางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในโอกาสเนี้ยขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดอินดี้แถวบางปะกอกครับ ซึ่ง เราอ่ะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไอดอลมาแล้ว แล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับรีวิวอาหารมาแล้ว ทีนี้มาปรับเปลี่ยนบรรยากาศดูมั่งจะเชิญทุกคนมาใช้เงินในการแก้ปัญหาชีวิตใช่ เพราะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าโรคซึมเศร้าหนักหน่วงมากๆ เพราะโควิด สิบเก้า และไม่รู้ว่าจะใช้เงินอะไรในการแก้ไขปัญหาชีวิต วันนี้จะชวนทุกคน มาใช้ตังค์ในการแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยการออกไปที่ตลาดอินดี้เราอยากสาธิตให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ย ไอ้ตังค์เท่านี้เราจะใช้ปัญหาชีวิตอย่างไร ให้รู้สึกว่ามีเงินเหลือในการดำรงชีวิตต่อไป
สาหร่ายเลือกได้นะคะ
<laughs> โอ้โห เสียงแม่ค้าแบบดังแจ๋วเลย <laughs> นะ ก็สรุปได้เลยว่าหลังจากที่ได้ไปตลาดอินดี้มาเนี่ย มันทำให้เห็นบรรยากาศที่แบบ เหมือน street food จริงๆ เหมือน street market เหมือน street food เลย โอ้โห เสียงแจ๋วมากเลย <laughs> แล้วในตลาดอินดี้เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตก็มีจะมีแบบมีเสื้อผ้ามือสอง มีร้านชาบู มีหมูกระทะ แล้วก็มีขนมเนี่ย ขนมโบราณ เป็นขนมที่ฮิตฮอตมาก่อนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และขนมตัวนี้นะ แถวบ้านผมมาสมัยก่อนมีขายไอ้ตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ ห้าบาท แล้วที่ตลาดอินดี้ในตอนเนี้ยขายเท่าไหร่ป่ะ สิบบาท อันนี้คือยกตัวอย่างที่ขนมที่เคยขายในแถวแถวบ้านเรา แถวแถวบ้านของพวกเราที่อยู่ในช่วงเลขสามนะที่ไปย้อนไปนะเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าขนมแต่ละอันอ่ะเฮ้ยมันก็คุ้นนะ แบบจากประเดิม ห้า บาทใช่ป่ะไอ้ตรงตลาดอินดี้แม่ง สิบบาทอ่ะ รวมไปถึงไอติมผัดด้วยไอติมผัดนี่แบบเฮ้ยอยากหิวอยากแบบว่าโหอยากซื้อจริงๆเลยจริงๆนะ มันก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า บรรยากาศร่มเย็นเป็นสุขใจแล้วก็มีเสื้อผ้ามือสองมีอุปกรณ์ไอทีมีร้านชาบูมี โอ้โหรอบที่สามแล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็มันก็มีแบบว่ามีชาบูมีหมูกระทะมีข้าวข้าวอ่ะถูกนะตรงตลาดอินดี้แม่งโคตรถูกเลยใครที่แบบว่ารู้สึกสะ เอ้ยเงียบบ้างเถอะนะ <laughs> คือจะบอกว่านะ ถ้าใครรู้สึก เหงารู้สึกเศร้า รู้สึกแบบว่าอยากใช้ตังในการแก้ปัญหาชีวิตนะแนะที่ตลาดอินดี้ได้เลย เพราะตลาดอินดี้มันจะมีแหล่งของกินที่แบบถูกที่สุดและย่อมเยาวที่สุดที่สำคัญมีเสื้อผ้ามือสองรวมไปถึงอุปกรณ์ไอทีอีกด้วยใครที่ ว่างๆนะเหงาๆนะก็มาเที่ยวกันได้เนาะแต่ขอไปในแบบบรรยากาศดีๆนะอย่าไปตอนบรรยากาศฝนตกนะไม่ว่าไม่ไม่งั้นในตัวคุณจะเปียกแน่ เดี๋ยวก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยนะถือว่าสบาย แบบนั่งกินชิลสบายๆแล้วก็แบบมีบรรยากาศที่แบบว่ากันเองและที่สำคัญคือบรรยากาศ ของตลาดอินดี้เนี่ยถือว่า ถ้าไปในช่วงอากาศหนาวหรือว่าช่วงที่ไม่มีฝนน่ะคุ้มค่าคุ้มค่าสุดๆนะแต่ถ้าไปในช่วงฤดูฝนเนี่ยไม่ work แต่ถ้าฤดูร้อนอันนี้ก็สบายใจหน่อยนะถ้าเกิดว่าตอนเย็นไม่ร้อนมากนักนะ มันจะเห็นสัมผัสแบบบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็สัมผัสบรรยากาศที่แบบว่าแบบ เรียกได้ว่านั่งกินข้าวตรงโต๊ะไม้นี่แบบอื้อหือเหมือนบ้านทรงไทยแล้วก็เหมือนบรรยากาศเก่าๆที่แบบว่าเราเคยสัมผัสมาก่อนนะอันนี้คือเสน่ห์ของตลาดอินดี้ที่เรียกได้ว่าทุกคนย่อมหาชมหาเที่ยวกันได้เลยถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดย่านฝั่งธนที่ดังที่สุด แต่ก็ถือว่า บรรยากาศภาพรวมนะผมให้สิบไปเลยไม่หัก เพราะว่า มีของขายของกินของใช้ครบเลยจ้ะ ใครที่สนใจแวะมาได้ที่ ตลาดอินดี้อยู่ตรง บางปะกอกฝั่งธนบุรีอยู่ตรงถนนตากสินไป
Oh yeah.
ขับรถ แล้วก็แวะหากินกันได้เลยตลอดเวลา และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เกิดขึ้นใน Walk ห้าจุดศูนย์ Infinity Game เกมไม่มีวันหยุด ซึ่ง ได้จัดเตรียมเนื้อหาเตรียมคอนเทนต์ดีๆ สนุกๆ มามอบให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ ก็สมแก่เวลาแล้วครับ ขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจจริงเป็นอย่างมากเลยที่ได้สละเวลาชมในโอกาสแห่งนี้ ถ้าชื่นชอบคลิป ไปติดตามได้ที่ Piya Channel ศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาแล้วก็ Clubhouse อีกด้วย ใครที่มี account Clubhouse อยากจะมาพูดคุยแบบ Exclusive นู่นเลยครับ ตั้งวง เราจะจัดการทุกวันเสาร์และวันศุกร์ตามเวลาที่เราจะนัดหมายกันไว้ ใครที่สนใจก็มาคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนข่าวสารกันได้ตลอดเวลา แล้วก็ TikTok ด้วย TikTok นั้นในนั้นจะมีศูนย์รวมแห่งมีม ศูนย์รวมแห่งคลิป ตลกตลกสั้นๆ มี teaser มา ให้เราได้รับแจ้งกันล่วงหน้า ใครที่สนใจก็มาคุยกันได้ คุยได้ไม่กัด แต่ถ้าอยากจะติดตามใน YouTube ไม่ยากครับ เพียงแค่กด subscribe สั่นกระดิ่งทิ้งแมว เพื่อไม่พลาดในการชมไลฟ์สดด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ผม Jo Piya ลากันแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงด้วยความ ฉันมิตรที่ดีงาม เอาไว้เจอกันในตอนถัดไปสำหรับในตอนนี้ผม Jo Piya ลากันแล้ว ขอกล่าวคำขอบคุณและกล่าวสวัสดีครับ